สวัสดีครับ เพื่อนที่รักท่านผู้ชมที่คิดฮอตคิดถึงครับ
จ้า <laughs>
มื้อนี้ก็มาพ้อกับว่าช่องตาชัยไทยเลยอีกมือหนึ่งครับ แม่บ้านพ่อบ้านกำลังบายมะคอ
ไปประคอเด้อมาเด้อจ้าพี่น้อง
มะคอเขียวมะคอเขียว
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามะคอ
เคยกินบ่ มะคอเขียว
มาคอค่ะ
ผู้ใดบ่เคยกินก็คงอีบ่รู้จักเนาะมะคอเขียวเนาะ
เคยกินบ่จ้า เบิ่งดิค่ะ
มีเฉพาะจังหวัดเลยและก็ละแวกใกล้ๆกับจังหวัดเลยได้น้อยหนึ่ง
บายเข้าจ้ะ เอ้าคุณจะปาไปใช่สนะ
บายข้าวฮอนๆข้าวเหนียวครับ
เอาเอาเอา คุณจะปาจะไก่กองไปคนละเลยฮะพี่น้องเบิ่งแก้มเนี่ย
<laughs> บายข้าวเหนียวฮอนๆ พูดว่า ตรงลาบเศร้า แอคทายเพิ่น สองเศร้าอ่ะ
ตาอันนี้ค่อยเปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเปิดนี่เป็นด้วยนี่เปิดเอาโดยเปียกเลย
เสยเสยเสย
เป็นโดยเปียกให้เป็นโดยที่นี่จะหามาที่โดยดิ
อ่า เดี๋ยวสิเป่าผึ้งสู่กินก่อน ลูกหลานรอกิน ครับพี่น้องครับมาเบิ้ง มาเบิ้งผึ้งหางนี้มื้อนี้ ผึ้งหางนี้อยู่ใกล้ๆเห็นนะครับ บ้านอยู่นี่ครับ หางผึ้งอยู่นี่เองนะ ท่านผู้ชม นี่ เห็นแม่ผึ้งบ่ครับ เห็นบ่เดี๋ยวตาชัยสิเอาให้เบิ่งก่อนเด้อมื้อนะเด้อมาลุ้นนำกันครับว่ามันสิได้ผึ้งเอ่อน้ำผึ้งจาก จากขวดครับมื้อนี้
วันใครไปส่งมันหายไปได้เฮ็ดดี ไปฟังให้เอาไปส่งมันหาย การตัวเพิ่มบ่มีที่ ใครเห็นละติ
ยัง ดินไปซะว่า
เดี๋ยวนี้โอเคเองนะ เดี๋ยวจะนั่งคอยนะ ก็เห็นเป็นโค้งจริง
คือว่าเป็นโพงว่ะ
เห็นบ่ครับพี่น้อง ผึ้งดินอยู่ในดิน <laughs> เบิ่งก่อนครับว่ามันสิหลายบ่
ขาวมาเขาก็จะ
เป็นดินเบิด
มิ้งมันเป็นมิ้งเด้
ที่ดินเบิด
มิ้งอย่างมิ้ง
ความนะคะ
<laughs> โอ้ย
นางใดยังอยู่ใด ได้ใดยังอยู่ที่ใดอ่ะ
มาเป็นยังหรอก
เลือกเอาเด้อเป็นดินเบิดเด้อ
เป็นมิ้งดี โอ้ผมให้คืออันนี้เกี่ยว
สามแผ่น เป็นดินพี่น้องเอ้ยผึ้งผึ้งดินเป็นดินเนาะ สี่แผ่นเอออันนี้บอกเขาเป็นดินไล่นะ
มาเต็มโพงเลยนะ
โอ้ เงยขึ้นไปเรื่อยอยู่แล้วพี่น้องเลย ห้าแผ่น
เดี๋ยวไล่ไล่เติบอยู่
แผ่น
หกแผ่น
แผ่น บ่ไล่ดอก เป็นพงที่ตาย
เจ็ดแผ่นมันอยู่ในมันโถงน้อย
พงน้อยเยอะ
อืมโอ้หลายอยู่ล่ะ
หลาย เป็นหม้อนะวะ
อย่าหนี
นิมนต์แปดแผ่น เก้าแผ่น
อะไรเก้าแล้ว
สิบแผ่น โบราอยู่ เนื้อโบราโอ้ยขาดพอดี เอ็ด สิบสอง หมดพอดี หมดอีหลีหมดแท้ๆครับเหลือแต่แม่ทีเนี่ยพี่น้อง
เอานี่เอาคุณนี่โอ้ยอันนี้คือเซฟ
ญาติกันกินแล้วบ่ได้
แม่บันนี้
พึ่งอ่ะ
อันนี้มันเซฟบ้านเลยอีก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนอ้วนกินนี่เป็นตาแซ่บบ่ได้
น้ำมันเนี้ย
อืมอย่าใส่
โอ้ยพี่น้องบ่ได้
โอ้ยย่อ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 ยอืม
ปากจ้ะ อืม
เซฟบ้านจัง
แซ่บจัง
โอ้โห
<laughs> แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
จุ๊บถึงง่ายเหรอ
เรื่องเสร็จจะบอกว่าอีกขึ้นนะ
รีบหนาวใส่เนี้ย
บ้านจากไหนเนาะ
เอาสูงขึ้นเลย
โอ้ยกินเป็นตาแซ่บใช่ป่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าหวานกินไปแล้วเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งพูดบ่ทีนะทาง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 นี้ก็กินซุ่มกันอยู่พี่นะ
ย่านไปออกกล้องย่านอย่าไปออกกล้องน้ำมัว
ญาติญาติได้เป็นดาราผู้นี้ญาติได้เป็นดาราซั่นน่ะ
อืม
คักคักแซ่บหลายแซ่บหลาย
มาจ้ามากิน มิ่มแล้วจ้ากินเพิ่ง
กัดดูกัดดู โอ้โหโอ้ยจังเป็นแซ่บ
อืม อร่อย
จังเป็นแซ่บครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยจัง
อืม
มีโชคมีลาภพร้อม
พูดเ
เรียก
มื้อนี้เป็นมื้อเล็กออกพร้อมเนาะเอ้า กินผึ้งแล้วก็ซื้อเลขให้มันทึกสิเจ้าอ่ะ นี่คืออัน
ท่านผู้ชม
ผู้ช่วยครับผู้ช่วย <laughs> ครับพี่น้องครับคลิปหน้าค่อยค่อยพอกันไหมเนาะครับ คลิปนี้ก็ให้ไปบ้านเลือกก่อนมันเป็นดินนะ คลิปนี้ก็ตาชัยก็ข้อกล่าวครับว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เอาไปไปพุ่นก่อนพี่เมนว่า
ปิดหน้าจอให้ได้กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะกดข้างนะเออเออ
กดตัวนี้